กราบสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม SD Gundam Battle Alliance นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ DLC อันแรกนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับในเกมนี้นะ ว่าจะมีด่านอะไรบ้างแล้วก็มี unit อะไรเพิ่มมานะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นไปดูด่านก่อนละกันนะ นี่ครับ DLC 1 เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ด่านด้วยกันนะครับ ได้แก่ DLC 1A นะ อันนี้จะเจอกับ Hashmal นะครับ แล้วก็จะ drop Gundam Age ด้วยนะครับ Gundam Age ก็จะ drop จากแวนแกนเกียร์นะครับแวนแกนเกียร์ซิดนะครับในด่านผันผวนนะครับ ก็เป็นตัวสีดำๆนะฮะ แล้วก็ด่านที่ 2 ครับ DLC 1B ด่านนี้ก็จะเจอกับ Neo Zeong 2 ตัวเลยนะ แล้วก็ด่านนี้จะ drop Narrative Gundam C นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ลงซ้ำๆก็ได้ครบแล้วนะครับสำหรับ 2 ด่านนี้ 2 ด่านนี้ผมแนะนำว่าให้เล่นนะครับเพื่อเอาหุ่น mobile suit เฉยๆนะแล้วก็ ด่าน 1C กับด่าน 1D เนี่ยเอาไว้ฟาร์มของนะครับ ด่าน 1C จะเจอกับ Hashmal กับ ไอตัวดำๆผมเรียกชื่อไม่ถูกนะของ Gundam Age นะครับ ก็จะมี ชิ้นส่วนพิเศษนะครับสำหรับ 2 ตัวนั้นนะแล้วก็ยังได้เจอ mobile suit อีกนะครับ4เครื่องด้วยกัน นะครับของ Gundam Blood All Plan นะ แล้วก็ด่าน 1D นะครับจะเจอกับ Neo Zeong 2 ตัวเลยนะครับซึ่ง Neo Zeong ก็จะ drop ชิ้นส่วนนะครับ Neo Zeong Beta กับ Alpha ด้วยนะสองด่านนี้ก็เป็นด่านฟาร์มนะครับ เป็นด่านเก็บเงินนะครับได้เงินเยอะมากได้ชิ้นส่วนดีมากๆเลยนะ ทีนี้มาดูตัว mobile suit กันบ้างนะครับ mobile suit เนี่ยก็จะมี Gundam Narrative นะครับ Gundam Narative C นะครับ C Pack นะก็จะเป็นสาย All Rounder นะครับ จะมีท่าก็เป็น Beam Saber Beam Rifle Shield Missile แล้วก็ Beam Saber นะอันนี้ก็ ถือว่าผมยังใช้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ได้นะกลางๆนะครับสำหรับ Narrative ส่วนอีกตัวหนึ่งครับจะเป็น Gundam Age นะครับ AGE FX นะ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเก่งมากนะครับ ทำ combo ง่ายมากนะ ก็จะเน้นเป็นการโจมตีประชิดนะครับ combo ง่ายมาก ส่วนใครที่จะเล่นสายยิงไกลนะครับ ก็ work เหมือนกันนะไรเฟิลยิงได้บ่อยครับบาซูก้าดีครับ funnel ก็ถือว่าโอเคนะเป็น unit all-rounder เช่นกัน นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วกันในท่าโจมตีของทั้ง 2 ตัวแล้วกันนะ สำหรับรูปแบบการโจมตีของ Gundam Narative Type C นะครับ ก็จะมีดังนี้นะ อาวุธหลักนะครับเป็น Beam Rifle นะครับ ยิงได้ 6 ครั้งครับ แล้วก็อาวุธรอง 1 ครับ เป็น missile นะ ยิงได้ 3 ครั้ง แล้วก็อาวุธรอง2ครับจะพุ่งเข้าไปฟันฮะ นี่อย่างนี้เลย นี่นะครับ ก็จะเป็น unit all rounder ครับก็จะเล่นแบบทั่วไปนะจะไปเล่นประชิดก็ได้จะเล่นระยะไกลก็ได้นะครับ ก็ combo ของผม ผมว่าตัวนี้ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองเล่นดูนะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บงัด ปึ๊บ โอ้ยหลุดขออภัยฮะ นี่มาประมาณนี้ เนี่ยมันจะร่วงแล้ว พอร่วงแล้วก็ยิงพวก missile อะไรไปแล้วกัน นะครับก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูท่าไม้ตายกันครับท่าไม้ตายค่อนข้างสวยนะกันดั้ม Narrative ไอซีตัวเนี้ย นี่ครับ จะฟาดเป็นละอองสีเขียวครับ ก็ประมาณนี้นะจะไม่มีการเปลี่ยนโหมดนะครับหลังจากใช้ท่าไม้ตายนะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่ สำหรับรูปแบบการโจมตีของ Gundam AGE-FX นะครับก็จะมี beam นะ beam rifle ครับยิงได้8ครั้งเลยนะ แล้วก็อาวุธรองนะครับจะเป็นบาซูก้าที่แบบเป็น beam นะ แรงมากเลยนะยิงได้3ครั้งครับฮิตเยอะมากครับ5ฮิตได้แล้วก็อาวุธรองที่2ครับ เป็นคล้ายๆเหมือน funnel นะครับส่วนท่าไม้ตายครับ เด็ดมากเลย พุ่งเข้าไปครับ ตูมนี่แหละพุ่งอัดเข้าไปเลยนะฮะ นะครับตัวนี้จุดเด่นน่ะนอกจากพวกอาวุธการยิงไกลต่างๆแล้วนะครับการโจมตีประชิดเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะทำ combo โคตรง่ายครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดู โอ้ยขออภัยอันนี้กด โจมตีเบาค้างนะครับจะเป็นท่าเมื่อกี้นะ เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมงัดก่อนนะครับ โจมตี3ครั้งงัด1 2 3 dash 1 2 3 dash 1 2ถ้าบางทีมันจะร่วงนะครับถ้าร่วงเราก็ปิดด้วยกดการโจมตีค้างไปเลย นะครับอันนี้แล้วแต่นะบางทีมันก็ ยืนอยู่ยาวเหมือนกันนะครับ รออีกทีแล้วกัน เป็นตัวที่คอมโบง่ายมากนะครับตัวเนี้ย เนี่ยร่วงอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับร่วงแล้วก็จบด้วยท่าเมื่อกี้ไป นะขออีกทีแล้วกัน งัดไป1 2 3 แดช เอ้ยกดผิด <laughs> ขออีกทีตาท้าย แดชตี1 2 3แดช แหม ได้นิดนึงนะครับก็จะประมาณนี้ครับ combo ง่ายไหมฮะทุกคนง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ ก็แบบเล่นได้หลากหลายมากเลยครับจะเล่นสายยิงไกลก็ได้นะเพราะว่าบาซูก้ามันก็แรงนะครับ คือการใส่ชิ้นส่วนเนี่ยมันแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะจัดแบบไหน นะครับถ้าไม้ตายจะเป็นประชิดนะเพราะมันพุ่ง ไปชนเขานะครับสำหรับ Gundam AGE-FX ตัวนี้ เอาละครับก็หลังจากที่รีวิวคร่าวๆนะครับของ Mobile Suit นะของ DLC นี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆครับไปลุยด่านนะเป็นด่านสุดท้ายเลยนะครับของภารกิจ EX สุดยอด2นะครับด่านระดับยากนะก็จะเจอกับ Neo Shion นะครับ2ตัวเลยนะครับ เอาละลุยเลยละกันนะ อันนี้ก็จะเป็นด่าน DLC นะครับ ที่คนแบบว่ามาฟาร์มกันเยอะๆด่านนี้ก็จะมี Neo Shion นะ2ตัวเลยนะครับ โอ๊ย แหมชีอองตัวแรกนี่ยิงเราอย่างเดียวเลยนะ ใครที่ซื้อ DLC มาครับก็ด่านนี้แหละครับด่านฟาร์มรัวๆเลย ส่วนใครที่จะไปฟาร์ม อีกด่านหนึ่งก็ได้ครับเจอฮัชมาว ตูมันเล็งเราอย่างเดียวเลยนะ พยายามจะเล็งตัวคนที่ damage สูงสุดนะฮะ นี่รอแป๊บหนึ่งเนโอชิอองมัน เบ่งพลังอยู่ ครับ reload กระสุนครับ ดับเบิลเซต้านี่ก็ยิงเป็น damage กลุ่มดีมากนะถ้า missile ครับ อีกนิดเดียวครับศัตรูจะตายแล้วอีกนิดเดียว ระดมยิงเข้าไป เรียบร้อย ของ drop ดีที่สุดแล้วนะครับด่านนี้ได้ชิ้นส่วนระดับ9แล้วก็เงินแบบ เยอะมากนะ นี่เรารอ reload กระสุนก่อนนะครับทักษะหมดแล้ว ยิง beam ทักทายไปนิดนึง ของเราใส่การโจมตีกายภาพไปนะครับก็ ทะลุไอฟิลไปเลย เพราะว่าไม่ถือการโจมตีเป็น beam นะ ศัตรูเล็งเราละต้องระวังด้วย มาครับไม้ตายหน่อย ยิงเข้าไป เดี๋ยวก่อนนะเล็งศัตรูมันไปไหนละ ไปครับปูพรม missile นิดนึง นั่นแหละสวยอีกที ต้องระวังนะมันเล็งเราอยู่นะครับ ผิวๆหน่อยสาย shooter หาแล้วเบ่งพลังแล้ว ไซโคมาแล้วครับโอ้ยโดนเข้าไป ไม่ต้องห่วงครับเรา กล่องพยาบาลนี่ได้เรื่อยๆเลย ใช้ทักษะครับแบบว่า ใช้ทักษะพิเศษปุ๊บได้กล่องพยาบาลเพิ่มขึ้น ชุบได้ตลอด ศัตรูใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว นั่นแหละเรียบร้อย เนียวชองจะมี2ตัวนะอีกตัวนึงเป็นตัวสีขาวนะครับด่านนี้เนี่ยดูเงินดีได้เป็นแสนเลยนะ มาแล้วครับโอ้โหมาถึงอัดเราเลยเหรอ แหม ไม่ให้ตั้งตัวเลยนะฮะ ลมยิงไปครับทุกคน โอ้ยตีมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับเราเกิดได้เรื่อยๆ ยิงไปครับ เขาเล็ง Double O คอนต้าอยู่ครับสบายแล้วเราก็ทำ damage เรื่อยๆเลย โอ้ยมันมาหาเราแล้วโอ้ย ต้องพิวนิดนึง ใช้ไซโคละ ไม้ตายหน่อยมา ยิงเข้าไป โอ้ยโอ้โห ยิงถล่มไปฮะ ถ้าบีบนหัวนี่แรงมากเลยนะ ไปครับ missile ครับระดมยิงไปครับ โอ้ยเกือบโดน หมาอีกแล้ว โอ้ยระวังบีมครับ เรียบร้อยสวย เรียบร้อยครับก็ได้เงินเยอะมากเลยนะ เนี่ยครับด่าน EX2 ก็ประมาณ2.6 ล้านครับโดยเฉลี่ยหรืออาจจะเพิ่มมากกว่านั้นแล้วแต่ทีมงานของเราด้วยนะครับ ของก็ชิ้นส่วนแรง9มีโอกาส drop Neo Shion Beta Alpha ด้วยนะครับดีมากๆเลยนะเอาละครับเป็นไงบ้างครับกับการรีวิว DLC คร่าวๆนะครับ ก็ผม บอกงี้เลยนะครับว่าใครที่ชอบ Gundam Age นะครับหรือ Gundam Narrative เนี่ย ก็ซื้อไว้ผมว่าโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะ Gundam Age เนี่ยเก่งมากเลยนะครับ ใครที่เป็นสาวก Gundam Age ผมว่าซื้อ DLC แพ็คนี้ไปนะไม่ผิดหวังนะครับ ส่วนใครที่ลังเลหรือว่าอาจจะไม่มีงบที่จะซื้อ DLC เนี่ย ก็ไม่ได้ แตกต่างมากนักนะครับเพราะว่าด่าน ตัวฟาร์มอุปกรณ์เนี่ย มันก็ ไม่ได้ต่างกับ EX1 กับ EX2 สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันแค่ DLC เนี่ยมันจะมี Neo Shion 2 ตัวนะมันก็จะค่อนข้าง drop ง่ายกว่านะสำหรับชิ้นส่วน Neo Shion Beta กับ Alpha นะครับ แต่โดยสรุปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างมากนะครับสำหรับคนที่มี DLC และไม่มีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับคร่าวๆของ DLC นะครับว่าเป็นไงบ้างเผื่อใครที่ตัดสินใจซื้ออยู่ นะครับโอเคก็ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยแล้วกันนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนละจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย